ก้อยม้ามะนาวครับ in ปารีส แก้ซะก่อน แก้แม่หน้าแดงๆเพื่อน อันนี้คือเนื้อม้า วันนี้เราจะมาทำแบบก้อยมะนาวไม่ใช่ก้อยขมแบบก้อยมะนาว
อร่อยมาก
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับสแตกแดกตับหนึ่งทีครับทั่วมายุโรปครับเดินทางมาที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสแล้วก็กรุงปารีสเนาะร้านที่อยู่ตรงนี้ครับชื่อว่าร้าน BASHO บาโชอิบ่เนี่ย
โอ้ยบาโช
บาโช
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 ต้องพูดบองชูให้
บองคุณลาล่าแนะนำใหม่บองชูสวัสดี แล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับสวัสดีครับ
บาโชมีนักเต้นนะ
มีหลายคนบอกว่าอยากชิมฝีมือแต่ว่าผมบอกว่าถ้ามันกินแค่ลาบแค่ก้อยเฉยๆมันก็แบบมันธรรมดาผมก็เลยรับเกียรติจากเพื่อนผมที่สมัยเรียนอยู่ฝรั่งเศสด้วยกันวันนี้เดินทางมา
พี่มีเพื่อนอยู่ฝรั่งเศสตอนไหนคะ
ตอนเรียนสมัยมัธยม high school ใช่ มหาลัยสตอมฟอร์ดนะครับซึ่งมาเรียนกันวันนี้ครับเราจะมาโชว์ฝีมือให้พี่ๆน้องๆได้กินนะครับไม่ธรรมดาวันนี้ครับเดนิสครับ come on เดี๋ยวคุ้งชั่วนี่ นี่ก็สมัยเรียนอยู่น่าจะประมาณที่ high school ที่นี่แหละที่เรามาอยู่ที่นี่
ขอชื่อมหาลัยหน่อยค่ะ
เอ้ยมึงเนี่ยให้กูดู เรา I school you น้องดงไหม you can you speak English?
Yes, yeah, I can.
You speak English? Oh, I speak English. Okay, yeah. You นี่อะไรอย่างนี่อะไร
For you.
For me ฮะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้นี่มันคืออะไรครับ What is this?
For you, for happy.
For me เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะฮะมันคืออะไรผู้ชมดูนะฮะเนี่ยฮะวันนี้เราอยู่ร้านนี้นะครับมันคืออะไรครับ
เรากิงกอง
บักซองเศร้าบ่ครับนี่
เอามาใกล้ๆหน้าพี่หน่อย เอามาใกล้ๆหน้าพี่หน่อย มึงน่ารักเหมือนกันเลย
Dead Head ใช่ไหม Dead Head
Yeah. Monkey.
Monkey you มันคืออะไร What is
Rum.
Rum.
Yeah.
มันเป็นรัมนะครับเป็นรัม อุ้ยหอมอ่ะหอมหอม จิ๊บดูนะฮะนี่ฮะ โอ้เหมือนคล้ายๆดองยาไหมไม่ใช่ดองยาผู้ชมดูมันจะมีฝุ่นๆนิดๆอ่ะคล้ายๆจะเป็นดองยาแหละ โอ้ เอาแล้ว โอเคอ่ะ
Santé.
มอนเต
Santé.
ซองเต โอเค
Hop. On.
เอาก่อนเอาก่อน เอาก่อน
บ้าน เอ้ย
มา ขวดนี้นะฮะ
ไป
Combien de degrés?
น้ำไหมพี่ น้ำไหม
Pas beaucoup, hein. Pas beaucoup. ไม่แห้งไม่แห้ง 40.
กินได้สนุกได้ดื่มได้ก็ต้องทำงานได้ครับมีหลายคนถามว่าพี่อิทโอ้โหอยู่กับแขกทุกวันดื่มทุกวันกินแบบนี้ทุกวันเราต้องมีตัวช่วยครับนี่เลยฮะแนะนำเจซูมินนะครับตัวนี้ฮะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตับกินดื่มทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นตับเราทำงานหนักเราต้องดูแลตัวเองนะครับตัวนี้แหละครับหรือว่าใครที่ไปหาหมอแล้วบอกว่าไขมันพอกตับมีไขมันในเลือดสูงนะครับลองทานสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าไขมันมันจะลดลงหรือเปล่าขอแนะนำตัวนี้เลย เจซูมินนะครับ My friend อันนี้คือผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาอยากกินลาบก้อยฝีมือพี่ Eed_Ponglang เพราะว่าเขาชอบดูคลิปก็เลยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยให้เขาไปหามาที่จริงอ่ะไอ้ตรงเนี้ยวัตถุดิบเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อวัวนะเนื้อควายไม่ใช่อันนี้คือ what it is horse
Horse.
อยู่ออกเสียงไม่ถูก horse
Horse.
no H O
มา
S มา <laughs> horse ม้าอันนี้คือเนื้อม้าวันนี้เราจะมาทำแบบให้พี่น้อง FC ได้กินเนื้อม้าแบบก้อยมะนาวไม่ใช่ก้อยขมแบบก้อยมะนาวเชฟครับสวัสดีครับเชฟโอ้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นก้อยมะนาวจริงๆแล้วคนไทยไม่ค่อยได้กินม้าเลย
Alors, en Thaïlande, les Thaïlandais, ils mangent pas souvent les chevals.
คนไทยไม่เคยกินคนไทยส่วนมากจะสูบ
อาจจะสูบ
Les chevaux.
จะอย่างนี้สูบเว้ย
Mange l'autre ma.
เฮ้ยนี่กาแฟตรงโพด
เอาให้เราสูบก็สูบแล้ว
คนไทยเขาไม่ค่อยได้กินม้าเพราะว่าส่วนมากเขาจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามและเป็นสัตว์ที่แบบเอาไว้แบบเพื่อเป็นประดับบารมีเพื่อแข่งขันอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยเอามากินแบบนี้
ยาวจังไม่รู้ว่าจะ expliquer ยังไง
อเม็ดสีฟ้าคนละอัน อ๋อคนไทยก็ไม่เคยกินอันนี้ก็เป็นครั้งผมน่าจะเป็นครั้งที่สองที่จะกินแบบนี้ผมแต่ว่าผมอยากรู้ว่าเขาเอาคนฝรั่งก็เอาม้าเนี่ยมากินแบบวิธีไหนเวลาเขากินครับ
เขาทำเป็นสเต็กก็ได้ หรือก็ทำเป็นก้อยอย่างนี้ก็ได้
สเต็กม้าเหรอครับ
เออสเต็ก
Oui,
สเต็ก horse
มาเขาก็ทำ
steak.
โอ้ยสเต็ก
อ๋อ
Steak,
cheval ไว้
tartare.
โอ้ย
แล้ว
เวลาตักๆกันเป็นลาบของเรานี่แหละลาบเนี่ยส
Tartare is poitrine.
อ๋อแล้วเดนิสแล้วมันดียังไงแบบมันดีกว่าเนื้อวัวมันแบบ
แฟร์ มันมีพลัง
Après, horse, toi, ma.
พลังม้าเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้เอาวันนี้ขออนุญาตนะครับเชฟมาด้วยนะวันนี้ครับครั้งแรกครับ
เชฟเข้ามาเชฟ
เราจะทำเป็นก้อยแบบก้อยมะนาวสูตรของ Eed_Ponglang สะออนเองครับก็เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเนี่ยอันนี้ข้าวคั่วถ้าจะให้อร่อยข้าวคั่วเราจะต้องแบบคั่วใหม่ๆหอมๆแล้วก็มาตำอันนี้คือเนื้อม้านะครับเนื้อม้าก็รสชาติมันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะขอลองชิมหน่อยได้ไหมมันจะนิ่มกว่ามันจะอ่อนกว่าจะนิ่มกว่าไม่เหมือนเนื้อวัวเนื้อวัวจะมีความแบบจะเหนียวกว่านี้แต่นี้จะนิ่มแล้วก็เคี้ยวขาดง่ายๆเลยขออนุญาตเครื่องปรุงจะมีข้าวคั่ว
มันนึกว่าไม่
ข้าวขัว
ข้าวคั่ว
ข้าวขัว
ข้าวคั่วอยู่สิพี่
ข้าวขวด
เนาะข้าวคั่ว
ข้าวขวด
ข้าวคั่ว
ข้าวขวด
โอ้ยยังไม่มายังไม่มาอร่อยอ่ะมันหอมอ่ะ
มาอ่ะ
มันแม่น
ผม ฝรั่งรู้หลายเด้เนี่ยฝรั่งเนี่ย
โอ้โห
หอม
จอกหนึ่งหัวสันทองรอง จอกสองจอกสามจอกสี่ต่อไปเบิ้งก้อยมาแล้วบัดนี้
เออ
Oui, allez.
จัดไป
เป็นข้าวคั่ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ปารีสนะครับพี่น้องครับห่างจากยังก็ห่างจากหอไอเฟลประมาณเดินไปชั่วโมงก็ถึงแล้ว ใกล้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 
แมน
ในนี้เราจะทำให้มันรู้สึกว่ามันเอาความเหนียวเอาความคาวออกจากอันนี้โดยการเราใช้ อันนี้มันเป็นบักนาวบันเฮาเนาะอันนี้เป็นบักนาวอันนั้นเนาะไอ้เนาะของเชฟถามเชฟ
เหลืองครับ
บักนาวเหลืองหรือว่าเลมอนเนาะ
ครับ
เปรี้ยวป่ะครับนี่
เปรี้ยวแห้ง
แม่นป่ะครับ
เปรี้ยวแห้ง
บักนาวใส่หวานมัน
จังหวะโอ้บ่
ตัวนี้เขาจะกินกับหอย
อยู่เคยกินไหม บอกให้คนฟังนะ
อยู่เคยกินบ่
เคยโอ้ยภาษา
Est-ce que tu as déjà mangé la peut-être steak tartare de cheval?
Ma mère, elle m'en faisait tout le temps.
แม่เขาทำให้กินตลอดเขาว่า
เอ้าเหรอครับ
จ้า
Ouais, c'est pour ça que j'attends de voir comment lui va faire pour qu'on goûte.
Oui.
On attend après lui depuis tout à l'heure.
อ๋อเขาไม่เคยกินสัตว์
ที่เขาเคยเขาบอกว่าแม่เขาทำให้กินบ่อย
มันแข็งเนื้อมันแข็ง
มันออกกำลัง
ๆมันติดขึ้นเนื้อกับตาย
เออเว้ย
เนื้อมากก็เป็น
เว้ยนั่นมีนิดหน่อย
เฮ้ย
Il y a pas de ouais. Non, parce que le bœuf, il y a beaucoup de jus.
ขันซอยนะเอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่
นั่นหมออ่ะอยู่นั่นหมอนั่นเด้จานเลย
น้ำมันบ่ออกไหมไอ้เออมือสิ้นมาบ่มีน้ำออกอีหลีว่ะ
เอาคอยเบี้ยให้เจ้าปั้นเดี๋ยวก็จะว่าใครปั้นผู้เดียว
บ่ออกว่ะ
ไม่คนแก่บ้านเราทำเนี่ย
มันมาท่านโดนคือดอกถ้ามันโดนมันก็ออกเห็นบ่
เนื้องัวสีน้ำออกหลายกูนี่ครับงัวน้ำหลายครับ
เขาก็ต้องบีบออก
1 hour later.
นะครับต่อไปนะครับพี่น้องครับ
เอาบ่
ถ้าขันเท่าเป็นเนื้องัวเนี่ยมันจะน้ำออกหลายแล้วมันเสียใจรู้สึกว่าเหมือนสุกไปเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็นข้าวคั่วเนี่ยเราต้องคั่วแบบใหม่ๆข้าวเหนียวใหม่ๆคั่วอยู่โอเค เอาวัดดีกรีไทยแลนด์40ดีกรี
40,
40
35, 30, not 35.
45. บ่ยานเด้อล่ะเขาบ่ยอมแพ้ฝรั่งแล้วเฮาก็เลย ละล่าเอาน้ำไม่ละ
แม่นแล้วเราเสียงดังอ่าง
น้ำเปล่าน้ำเปล่าใส่แก้วใส่แก้วดิ เอามาให้ไอ้กินบ่ได้ให้มึงกิน เขาขัวบ้านเฮามันเถอะแล้วขัวไม่ไหมแล้วตำ
เขาบ้านเฮา
อันนี้เขาตั้งจังหวัดเฮา กินเลยเหรอ เผ็ดได้ฮะ
เผ็ดหักดิ
โอ้เดี๋ยวพริกหอมเลย อ๋อพริกเผ็ดหมดเลย เบิ้งเม็ดนะครับผมรสเม็ดสั่นบ่นี่
เกลืออยู่ถ้วย
อ๋อนี่เกลือโอ้เกลือมันต้องคั่นใส่ครับนี่ว่าใส่แต่มาเข่าครับพี่น้องอันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เขาใส่เกลือไปแล้วอย่าเพิ่งใส่หลายนะ แม่หน้าแดงๆเพื่อน
แดงไปแล้วเอาอีกแก้วนี้แห้งสีแดงค่ะ
ไอ้นัวไปไอ้ชิมนะ ไอ้ชิมมึงว่านัวไปถึง เข้มแล้ว
เข้มแล้ว
เข้มแล้วป่ะ
ก้อยบักนาวบ่เนี่ยเอาอีกบักนาว
โอ้ ทั้งวิ่นหัวทั้งดีดป่ะนี่ หอมครับพี่น้องเติมลงไปอันนี้หอมฝรั่งบ่ครับอันนี้
ครับ
ทุกพี่โซ่ซอยแบบบันเฮาเนี่ยหอมมานี่หอมเปรแล้วหอมมานี่ ครั้งแรกนะครับพี่น้องครับที่อยู่ทางบ้านครับพี่น้องคนอีสานครับขึ้นฮอดบ้านเด้อ มาเยี่ยมมายามไอ้ไส้เอื่อยเอื่อย FC ทางปารีสเพิ่น
ผู้ใดกินเหล้าหลายๆเป็นไขมันพอกตับอันนี้ผมว่าควรที่กิน เพราะว่ามันบ่แห้ง
ครับ
มันจะบ่ปวดหัว
ตื่นเช้าก็ต้องไปเฮ็ดงานไปทานละครจะเช้า
ปวดหัว
ปวดหัว
ผู้ใดตัวนี้บอกเลยบ่ได้ตัวพี่น้องตื่นเนี่ยมาเช้ามากินก็ได้เราได้ยาดีมาก็จริงพี่น้องครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลสุขภาพนั้นทางที่ดีเขากินควบคู่กันไปและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังพี่น้องครับกินเหล้าหลายกินได้แต่ต้องมีตัวซอยได้
นี่ มับนั่น อันนี้ไม่ใช่ขมนะครับอันนี้คือเปรี้ยว
บักนาว
ก้อยบักนาว
ก้อยมาบักนาวมามะนาว
ก้อยมาบักนาว
ก็ใส่ไป ก้อยมาหรือ
อร่อยมาก
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ย จริงเหรอ ไอ้มาไอ้จัดเลยครับนี่ครับให้เชฟอุ้ยเราจัดการเอา baby squat jump ไหม
อะไรครับ baby squat jump
baby ก็ลูก squat jump ก็โดด ลูกโดด เสร็จนะครับพี่น้องครับก้อยม้ามะนาวครับ in ปารีสนี่ครับเป็นครั้งแรกเลยครับก้อยม้ามะนาวใครอยากมากินมากินที่ร้านนี้ไม่มีนะครับ
ครับผม
มีบอขันพี่น้องอยากกินน่ะได้บ่ไอ้
เอาละ
ผมกำลังจะบอกพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนว่าอาหารประเทศไหนหรือชาติไหนไม่มีคำว่าแปลกไม่มีคำว่าแบบ เราจะไม่ด้อยค่าอาหารคนอื่น คือผมจะบอกเสมอว่าบางคนบอกว่ากินไปได้ยังไงแบบนี้กินอึ่งไปได้ยังไงกินแบบนี้ไปได้ยังไงจริง ๆ แล้ว อยู่ที่ว่าเราเคยไม่เคยหรือว่าเราชอบไม่ชอบเพราะฉะนั้น คนเราชอบไม่เหมือนกัน อย่างเดี๋ยวนี้เขากินหลายๆอย่างได้ครับนะครับ ผมอยากให้พี่น้องอ่ะลองเบิ้ง
ต้องมากินลาบกระต่ายเลย
ลาบกระต่าย
แซ่บกว่าเนื้อไก่
ว่า
ครับ
อ่ะอย่างนี้มา
อ่ำเป็นไงครับ จวดจัด
เริ่มดิ้นบรูรถแล้วเด้อครับ
มันเผ็ด
อร่อยมาก
เป็นยังไงบ้าง
เผ็ดไหมเผ็ดไหม นัวเผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
เมาไหม
It's good, perfect.
ดีใจไม่พี่น้องๆครับ ตอนเย็นมาพี่น้องแพนกล้องมาเห็นพี่ๆน้องๆเราอยู่ด้วยนะฮะนี่ฮะได้เจอกันนะครับดีใจมาก ร้านนี้ใครมาปารีสพลาดไม่ได้นี่เท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่ เท่าแก่ลองเลยเท่าแก่ลอง
ต้องลองนะ
เท่าแก่ลองลองลอง
แก่ซะก่อน
แก่เป็นคนพ่อนี่เป็นพ่อนี่เป็นศรีลังกา แม่เป็นสุรินทร์ บุรีรัมย์บุรีรัมย์
ไม่สุรินทร์
สุรินทร์นะสุรินทร์เออลองดู
เอานั้นเล่าก่อน
แล้วก็
บ้า บัดนี้กินลาบมากบัดนี้แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บ
ไม่
ไม่ C'est la première fois.
ได้
เห็นไหม
อร่อยไหม
เป็นยังไง
Est-ce que c'est bon steak tac tac de cheval?
แซ่บด้วย
ไม่เผ็ดเผ็ดพอดี
เผ็ดพอดี ว้าว โอ้ยูฝากร้านหน่อย ฝากร้าน
พุทธไทย
พูดไทยเลยหรืออีสาน อีสานก็ได้
ฝากหน่อยว่า มาที่ไหนอยู่ที่ไหน
มากินร้านบาโชบาโชอยู่วินชุกแถวปารีสมาง่ายได้เพราะมันมีรถ tramway รถ métro ขี่มาเลยแค่มากินร้านเชฟผมพี่มุ้ยซามูไรทำของแซ่บหลายเด้อ
ขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนรักนะครับนี่ครับ